สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้น้ำมีมีดหลวงพ่อรุ่งและหลวงพ่อเดิมมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ มีดควานช้างค่ะทุกท่าน ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ เรามารับชมหลวงพ่อรุ่งก่อนค่ะ เฉพาะใบมีด9 นิ้วครึ่งนะคะ ทุกท่าน9 นิ้วครึ่ง ด้ามรวมฝัก16 นิ้วค่ะ อาจจะกว่าๆนิดเดียวค่ะอารัดด้วยอลูมิเนียมขาเป็นโตนะคะ ทุกท่าน อันนี้หลวงพ่อรุ่งนะคะ ควานช้างมีดควานช้างนะคะ ทุกท่าน ด้ามจะสวยงาม สำหรับ กำถนัดค่ะ ทุกท่านกำเต็มมือนะคะ กำเต็มมือ ค่ะดูสวยงามมากนะคะ เพราะว่า รัดด้วยอลูมิเนียมขาเป็นโตนะคะ ดูเหล็กอันนี้ก็เป็นอลูมิเนียมขาเป็นโตแล้วก็เหล็กดำนะคะ อาจจะเป็นเหล็กผสม นี่ค่ะอลูมิเนียมขาเป็นโต ค่ะเรามารับชมทั้งในกันนะคะ ยาวมากเลยนะคะ ทุกท่านด้ามรวมฝัก16 นิ้ว ด้ามไม้ฝักไม้ ค่ะ ความเก่าความแก่นะคะ ยังมีรอยแตกรอยร้าวเป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าเป็นการตามเวลาที่ ยาวนานนะคะ ทุกท่าน ค่ะเรามาดูลายกันเนาะลายเสมาเปลวเพลิงนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ เปลวเพลิง รอยเป็นใบมีดนี้ก็เป็นเหล็กศักดิ์สิทธิ์เหล็กอาถรรพ์นะคะ เป็นเงาดำนะคะ ทุกท่าน ที่จะเอามาทำเป็น มีดได้นี่คือแบบว่าต้องศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่เหล็กธรรมดาที่จะเราเอามาทำหล่อหลอมเป็นมีดได้นะคะ ทำเสร็จก็ให้หลวงพ่อรุ่งปลุกเสกค่ะปลุกเสกอธิษฐานปลุกเสก ค่ะ นี่ค่ะมวลสารจะอยู่ในนี้แล้วก็ท่านปลุกเสกนะคะ ทุกท่าน นี่ค่ะข้างก็ จะยังไม่สั่นไม่คลอนยังแน่นหนาอยู่นะคะ ยังแน่นหนาไม่สั่นไม่คลอนนะคะ ทุกท่านดูความสวยงาม ดูความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ ใครมองหาอยู่มีดควานช้างนะคะ ทุกท่านโทรมาหาน้ำนะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันค่ะ สวยงามมากค่ะ <coughs> ขออภัยค่ะ <coughs> มวลสารเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์พุทธคุณ บารมีสูงส่งนะคะ ทุกท่านถ้าใครได้ไป บูชาไป ไว้ที่ร้านนะคะใครค้าขายหรือว่า เอาติดบ้านติดรถเดินป่าเดินเขาไม่ว่าขับรถกลางค่ำกลางคืน ค่ะ บูชา ตั้งจิตอธิษฐานบูชาท่านไป ไหนมาไหนแค่ แคล้วคลาดปลอดภัย ค่ะทุกท่าน ใครมองหาอยู่นะคะ ทักทายมาหาน้ำนะคะ ทุกท่าน <coughs> ขออภัยค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงนะ น้ำอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ทุกท่าน น้ำอยู่ต่างจังหวัดอาจจะมีเสียงนกเสียงไก่นะคะ <laughs> อาจจะ อยู่แถวทุ่งนาบรรยากาศดีนะคะ อากาศกำลังเปลี่ยนแปลง นี่ค่ะ ด้ามไม้ฝักไม้ค่ะ อันนี้หลวงพ่อเดิมนะคะ จะมีรอยจานของหลวงพ่อเดิมอยู่นะคะ ทุกท่านจะมีรอยจานนี่ค่ะนะโมพุทธายะนี่ค่ะ นี่ก็ หวายนี้ทำขึ้นมาใหม่นะคะ เพราะว่าของเก่าที่รอยรัดนี้ชำรุดนะคะรอยหลุดออกไปนะคะ เพราะว่าเป็นยุคต้นๆหลวงพ่อเดิมเล่มนี้เป็นยุคต้นๆนะคะ ทุกท่านไม่ใช่ยุคกลางหรือว่ายุคปลายๆนะคะ นี่ค่ะรอยแตกรอยร้าวก็คือ เป็น 90 ปีร้อยขึ้นมาแล้วก็อาจจะมีรอยเหี่ยวรอยย่นรอยร้าวนะคะ นี่ค่ะ ขนาดเหล็กรัดไว้นี่กันรัดไว้นี่ยังหลุดยังขาดค่ะ อันนี้ ที่น้ำได้มานี่เขาจ้างช่างนะคะทำให้ จ้างช่างทำให้ค่ะข้างๆวัดนะคะ เขาจะมีช่างอยู่ ช่างเป็นลูกเป็นหลานที่สืบทอดกันมานะคะ ทุกท่านนะคะมารับชมข้างในกันเนาะ เฉพาะด้ามเฉพาะ ด้ามรวมฝัก 16 นิ้วกว่า เฉพาะใบมีด 9 นิ้วกว่านะคะ ทุกท่านนี่ค่ะกระหนกดอกไม้ค่ะ ค่ะ ลายกระหนกดอกไม้นะคะ ทุกท่านอันนี้ลายโบราณ ศิลปะพื้นบ้านล่องเลือดนี่ค่ะ รอยเม็ดนี่ก็คือแบบ เขาเรียกกระดูกงูเนาะ ค่ะนี่สวยงามมากค่ะมีดอาถรรพ์มีดศักดิ์สิทธิ์ มีดศักดิ์สิทธิ์มีดอาถรรพ์นะคะ ทุกท่านดูรอย รอยลึกรอยสวยงามค่ะ ช่างสมัยก่อนนะคะ ทุกท่านลอกเลียนแบบได้ยากมาก ค่ะ นี่ค่ะกันนี้ก็ข้างนี้ก็คือแบบแน่นค่ะ ไม่สั่นไม่คลอนค่ะ ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลัง หลวงพ่อเดิมท่านศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากปราบพวกผีปีศาจปราบ วิญญาณที่ไม่ดีนะคะ วิญญาณล่อนเล่วิญญาณ ที่จะเข้ามา ทำเราเวลาจิตเราตกหรือว่า ดวงเราตกนะคะ ทุกท่าน ค่ะกระหนกดอกไม้นะคะ สวยงามมากเลยอาคัน อันนี้ก็คือผ่านการใช้งานมาแล้ว แต่ก็ยังคงความแบบว่า เดิมๆอยู่นะคะ ทุกท่าน เปลี่ยนแค่ ปลอกที่รัดหวายใหม่นะคะ ค่ะตัวมีดนี่ก็คือแบบเดิมๆเลยไม่ยังไม่มีความชำรุด ค่ะ ยังไม่มีความชำรุดนะคะทุกท่าน ถ้าท่านใดมีใจรัก อยากจะได้ไปบูชาสักเล่มหนึ่งโทรมาหาน้ำนะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ ทุกท่าน โทรมาพูดคุยได้เลยค่ะ ใคร ที่มีบุญบารมีที่ได้ไปครอบครองแล้วก็ถือว่าเป็นความโชคดี เป็นความแบบว่าผาสุกเราอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ทุกท่านไปไหนมาไหนเราบูชาท่านไปด้วยติดโต๊ะติดรถ หรือว่าบูชาขึ้นไปตั้งที่ร้านก็ได้ค่ะ ใส่หิ้งไว้ บูชาไปไว้ที่ร้านก็ได้นะคะ ทุกท่าน การพวกผีปีศาจเนาะลมพัดลมเพวิญญาณที่ สิ่งที่ไม่ดีจะเข้ามาอย่างนั้นค่ะ ถ้าใครขายค้าขายอยู่ที่ทางสามแพร่งอย่างนั้นนะคะทุกท่าน เราบูชาท่านไปไว้นะคะบางครั้งอาจจะมีอุบัติเหตุมีคนตายนะคะ มีวิญญาณที่ เล่ร่อนนะคะ ทุกท่าน บางครั้งเรามองไม่เห็นแล้วดวงเราตกอย่างเงี้ยนะคะ เรามีมีดหลวงพ่อเดิมไปบูชาเอาขึ้นหิ้งนะคะ ทุกท่านเอาไว้ที่ร้านหรือที่บ้าน นะคะ ที่บ้านก็คือแบบ บูชาท่านไว้ติดบ้านติดตัวติดรถนะคะ ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนี่คือแบบ หลวงพ่อเดิมนี้กับหลวงพ่อรุ่งนี้ศิษย์พี่ศิษย์น้องนะคะ ทุกท่านเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเนาะครูบาอาจารย์เดียวกันนะคะ ทุกท่าน สุดท้ายนี้น้ำก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ค่ะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะคะ ทุกท่าน เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ